W211 คันนี้นะครับ ถ้าเครดิตดีนะครับ ฟรีดาวน์นะ รถคันนี้นะครับเป็นตัว e230 โฉมหน้าธนูแท้นะครับ ราคาเนี่ยผมเปิดไว้ 439,000 บาทนะครับ ลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยจัดได้เต็มนะครับ รถคันนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนเกียร์มาแล้วนะครับ จากเจ้าของเก่านะ ตอนที่เปลี่ยนเกียร์เนี่ยไมล์170,000นะครับ ตอนนี้รถไมล์190,000ใช้ได้อีกยาวนะครับ แล้วก็สมองกล่องสมองเครื่องนะครับ ก็เปลี่ยนจากเจ้าของเก่ามาแล้วนะครับ จุดที่คนกลัวเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในคันนี้นะครับ ก็หนังเดิมนะครับ สภาพดีเลย ต้องบอกว่าตัว W211 เนี่ย ผมว่ามันเป็นรถที่ดูร่วมสมัยนะครับ ยังดูมีความหรูหราอยู่นะ แล้วก็เป็นรถที่นั่งดีมากนะครับ